เมื่อวานนี้เราก็ได้เข้ามาที่ซือโจวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้ามา2ประตูนะครับ ประตูด้านบนกับประตูด้านล่างนะ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฝั่งด้านล่างก็เข้ามาเหมือนกันครับนะ สงครามก็จะเกิดที่ซือโจวนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีเมืองเดียวไง ตรงนี้นะครับว่าใครจะได้ไปเนาะ ต้อง 50-50 นะครับ ต้องรอลุ้นนะครับ ส่วนปีกขวานะครับ ซีจิ๋วนะ ซีจิ๋วนี่ค่อนข้างที่จะเป็นทำเลที่ดีนะ ถ้าตรงนี้ไม่มีสะพานข้ามนะครับ ฮาเลยนะทีนี้ <laughs> ถ้าว่าปิดตรงนี้ได้นะ ฮาเลยนะครับ ข้างล่างก็ ยึดเมืองใกล้เต็มแล้วนะครับ ฝั่งเราก็ยึดไปเกือบหมดแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนเชงจิ๋วนี่ผมมองว่า นิ่งอ่ะ เชงจิ๋วอ่ะ นิ่งอ่ะ เพราะว่าไอ้เหมือนเราเหมือนกี้จิ๋วเราจะได้เปรียบกว่านะ เพราะว่าถ้าจะมาเชงจิ๋วก็ต้องผ่านซีจิ๋ว ต้องผ่านเราอ่ะ นะ ลำบากหน่อยนะ <laughs> โอเค มาดูข้างในครับ ก็จะเป็นการแบบรวบรวมนะ นี่นะ อย่างผมอยากได้หินเนี่ย ผมก็รวบรวมไปเลย นี่เห็นไหมครับ แต่มันกำหนดไม่ได้อะว่าจะเอาเท่าไหร่นะ มันใช้เวลา 15 นาที นี่ครับ ยืนยันไป เห็นไหม มันรวบรวมให้เลยนะ ไม่ต้องใช้กำลังคนนะ แต่ปัญหาก็คือผมไม่รู้ว่า มันกดยังไงไง ไอ้เขาเรียกไง อันนี้หินนะ โอเค เนี่ยมันกดละ ครั้งยังไง หรือว่าได้ทีละครั้งนะครับ น่าจะได้ทีละครั้งเพราะไม่มีตัวให้เลือกเลยนะ โอเค กดไป ไม่ต้องใช้ทหารครับ ก็ดีหน่อยนะ แล้วก็ระบบตั้งค่าเปิดไฟนะครับ ตัวนี้นะ มาที่รูปภาพครับ นี่ เต็มจอนะครับ มันจะเป็นการเหมือนเป็นการเปิดไฟอ่ะ ภาพมันดูฟุ้งฟิ้งขึ้นนะ ลองดูนะครับ มันได้สำเร็จนะครับ นี่เห็นไหม ภาพมันจะดูแบบฟิ้ง <laughs> มุ้งมิ้งขึ้นอ่ะ เมื่อกี้ภาพมันดูจืดๆใช่ไหมนี่มันแบบเหมือนแสงมันเพิ่มขึ้นนะ มาก็ นะ มีการ์ดใหม่เข้ามานะ เป็นของจูล่งนะครับ รอตังก่อนนะ <laughs> น่าจะรอหยกอีกสัก 200-300 หยกนะครับ น่าจะเปิดเอาดังสักตัวหนึ่งนะครับ ก็จะดีหน่อย ตอนนี้ต้องเร่งตีเมืองเลเวล 6 ให้ได้นะ ใครตีได้แล้วก็ สร้างเมืองย่อยใส่นี้สบายนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเร่งให้ได้ อัพเมืองนะครับ ให้ได้เลเวล 7 เพื่อจะได้เอา 22 แต้มนะครับ ตอนนี้รออยู่ เพราะว่ารอแค่หินนะ รอหินแค่หลักพันเองอ่ะ มันไม่มีหินเลยเหรอเนี่ย อ่ะ นี่ครับ แร่เหล็ก เอา แร่เหล็กซะงั้นนะครับ ผมก็ว่าหินไม่ค่อยมานะ เดี๋ยวนี่ไม้ ขุดหินนะครับรวบรวมไป เห็นไหม แต่มันขึ้น15 นาทีเอง อาจจะประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะเข้าสู่ตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวก็จะเปิดสงครามกันแล้วล่ะนะครับถ้าได้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็เร่ง เตรียมกำลังคนนะแต่ทางที่ดีก่อนที่จะเข้าสงครามต้องไอ้ดันแร่ไว้6ให้ได้ก่อนอ่ะเพื่อจะได้สร้างเมืองย่อยนะครับเพื่อจะได้เร่งทรัพยากรขึ้นเป็น2เท่านะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเร่งทหารอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับทุกคนนะ สู้ๆครับนะ <laughs> สงครามมันก็เริ่มดำเนินไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะเข้าสู่จุดลบกันแล้วนะครับ อันนี้ไม่เอานะครับอันนี้เราก็ลื้อทิ้งไปนะครับ แล้วก็เข้ามานี่ลิโป้นะครับ บุกเดินไกลหน่อยนะถือว่าใช้ได้อยู่นะ มันก็ไม่ถึงกับว่ามันเสียทหารเยอะนะครับนี่ ถ้าเป็นปกติเราจะเอามายืนรอก่อนเนาะ อันนี้เป็นหินนะครับ ฝั่งนี้เรามีหินอยู่นี่ รวบรวมไปครับ ไปนะ12 นาทีนะครับ อยากได้โยกอะตอนเนี้ย เอ้ย นี่บาปเขาให้เสียไม่เยอะนะดูดิ เอานายท่านมาด้วยนะครับนายท่าน <laughs> เลเวล14เองเพิ่งเลเวล14เอ้ยใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ได้มาก็รวบรวมเลยนี่ นะ เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะอันนี้ก็มีเปิดไฟนะส่วนผมนี่ไม่ค่อยชอบนะมัน เหมือนมันฟุ้งไปอ่ะเอาแบบปกติดีกว่านะอย่างนี้นะครับ ดูแบบดูลื่นตากว่านะเมื่อกี้มันฟุ้งเกินไปนะครับ